โอบโอบนิธิพูดแล้วสถานะความสัมพันธ์กับปราง กัญญ์ณรัณ ถูกจับตามองความสัมพันธ์อย่างหนักสำหรับโอบโอบนิธิกับ ปราง กัญญ์ณรัณ เพราะว่าช่วงนี้ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักชวนฟิน ออกมาให้ได้เห็นผ่านสื่ออยู่ตลอด ทำแฟนคลับแห่จิ้นหนักมาก แอบลุ้นแอบเชียร์ให้พัฒนาความสัมพันธ์ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้พัฒนาไหมนะ ล่าสุดหนุ่มโอบเปิดใจเคลียร์ความสัมพันธ์กับสาวปราง รู้ว่าคนเชียร์ที่เห็นไปให้กำลังใจทำไป เพราะอยากแสดงความยินดีจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี วันแรกที่แสดงความยินดี วันนี้ก็ยังอยากแสดงความยินดีกับปรางต่อไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้น ไม่ได้อยากให้คำนิยามว่าเป็นคนคุย รู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้น คุยกันเรื่องข่าวที่เกิดขึ้น มีโอกาสได้เจอกันคุยกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น เป็นพี่น้องที่สนิทกัน ตอนนี้โอบเปิดใจเรื่องความรัก แต่ไม่ได้อยากรีบหรือเร่งรัด อยากให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ได้คุยกันทุกวัน ช่วงนี้ชีวิตแฮปปี้สุด